สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ วันนี้จะพา มาวัดฉลองนะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ มาภูเก็ตต้องมาวัดฉลองนะครับ มากราบบารมีหลวงพ่อแช่มนะครับ ขอพรไหว้พระกันนะครับ ครับท่านใด ท่านใดมาภูเก็ตนะครับ อย่าลืมมานะครับ วัดฉลองนะครับ ถ้าไม่มาวัดฉลองนี่ แสดงว่ามาไม่ถึงภูเก็ตนะครับ มากราบขอพรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆวัดนะครับ นี่ครับ วัดหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วงนะครับ หลวงพ่อแช่มนี่ดังมากนะครับ นี่อนุสาวรีย์วัด หลวงพ่อวัดฉลองนะครับ สามารถมาขอพรนะครับ มาแก้บนกันเต็มนะครับนี่ครับ จุดประทัดแก้บนนะครับ ขอพรแล้วก็จุดประทัดแก้บนนะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับ ร่มรื่นนะครับ ยามเช้าคนยังไม่ทันเยอะนะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ผู้คนจะหลั่งไหลมากราบขอพรหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆวัด ขอเรื่องงาน ได้นะครับ เรื่องงานโชคลาภค้าขายทำธุรกิจนะครับ สามารถมาขอพรได้นะครับ นี่กำลังจุดประทัด นี่นะครับ ใครขอพรมาบนบานศาลกล่าวไว้เขาจะมาแก้บนกันที่นี่นะครับนี่ครับ จะจุดประทัดกันนี่นะครับ เวลาสำเร็จ ได้สมดัง ใจนึกสมใจปรารถนาแล้วก็จะมา แก้บนในการจุดประทัดเป็นการฉลองนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ อืม นะครับที่วัดฉลองนะครับ คนจะมาขอพรกันเยอะมากนะครับ ทั่วทุกสารทิศนะครับ ดวงไม่ดีโชคไม่ดีสามารถมาขอพรนะครับ แก้บนโดยการจุดประทัดนะครับ นี่ครับบริการบรรยากาศรอบๆวัด เดี๋ยวผมพาไปดูต่อนะครับ